ทำไมลูกค้าอยากตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
อืม
ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่
ก็อยากจะลุกดูเท่ๆเหมือนที่ดูมาในคลิปอะ
เหรอ วันนี้เท่ยังอ่ะ
เออเท่แล้วค่ะเท่ขึ้น
เท่เท่เท่ยังไงอะเท่ยังไง
เท่แล้วเท่แล้วเท่แล้ว
เท่ยังไง
อ่ะก็ดูดีเอาอย่างเงี้ยละกันดูดีก็เก่า
<laughs> ดูดี <laughs> ก็วันนี้ช่างใหญ่ตัดทรงเสยนะครับ ทุยกลาง ลากกระรอกนะไม่ใช่ลากไซนะไม่ใช่หางเต่านะฟังดีๆนะกระรอก นะครับหางกระรอกของลูกค้าเนี่ย ธรรมชาติเขาจะบิดตัวไปด้านขวานะ ช่างใหญ่ไดตรงแล้วเอากรรไกรแต่งแต่งแต่งแล้วก็ลูดเอาแว็กลูดแล้วก็บิดไปทางซ้ายนะ พอมันตกธรรมชาติมันก็จะตรงนะ ง่ายๆนะลูกค้านะเอาไดเป่าๆแล้วดึงมาทางซ้ายนะถ้าต้องการให้หางกระรอกของลูกค้าตรงอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ๋อโอเคค่ะอ่า
คือปรับทิศทางของเขาเฉย
อ่าอ่า
แล้วก็เอาแว็กลูบๆให้มันอยู่ตัวนะครับถ้าอยากแข็งก็
อ่า ค่ะค่ะ
ฉีดสเปรย์นิดนึงแต่ผมแนะนำว่าใส่แว็กอย่างเดียวก็พอ
อ่า ใส่ไปค่ะ
ถ้ามันแข็งมันตรงอะมันกระด้างเกิน
ใช่ใช่ถูกต้องอ่า
มันดูไม่สวยมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะให้มันสายไปสายมาเป็นอย่างเงี้ยมันจะสวยดี
อ่าอ่าค่ะ
นะครับข้างบนก็ใช้เทคนิคตัดแนวตั้งแนวนอน
อ่า
ให้เหลือแค่นิ้วเดียวนะแล้วก็สับฟันปลาไปไปไปบางๆข้อควรระวังก็คือบริเวณจุดขมับลูกค้าเนี่ยตรงเนี้ย เอาแว่นตานิดนึงลูกค้า ตรงเนี้ย ลูกค้าผมไม่ขึ้นนะ ถ้าเราไปตัด ทะเลอะทะล่าตัดไปเลยเรียบร้อยเลยตอนหายอีกทั้งซ้ายและขวานะแล้วด้านขวาเนี่ยลูกค้าหายเยอะเลยเนี่ยตรงเนี้ยช่างใหญ่ก็เกือบพลาดไปแล้ว เบรกทันอยู่นะเพราะฉะนั้นนะตัดเกลี่ยให้มันเป็นธรรมชาตินะมันก็สวยนะครับ โอเคขอให้ลูกค้า เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขา